แล้วก็อัปเดตล่าสุดนะครับยังมีอีกหนึ่งคนนะครับนั่นคือคุณซาร่าเล็กครับที่ผ่าตัดก้อนเนื้อในช่วงสงกรานต์ช่วงนี้นะครับยังไงเดี๋ยวมีรายละเอียดยังไงเราจะเอามาให้ได้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ ครับผม ก็ถือว่าโชคดีนะที่เจอก่อนนะครับก็สามารถเอาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะได้ไม่เป็นโรคร้ายต่อไป
งานนี้นะฮะคุณเบนก็เตรียมอู่ได้เลยเปิดอู่มีลูกได้แบบนี้โล่งแล้วคราวนี้
เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับมาดูที่สาวศรีริต้ากันบ้างดีกว่านะครับเห็นว่าตอนหลังเนี่ยเธออาจจะผลงานไม่เยอะเท่าเมื่อก่อน
ครับ
นะครับเห็นว่าไปถ่ายโฆษณาเยอะเหมือนกันแต่ว่าละครเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่หลายคนก็เลย
อาจจะแบบหายหน้าหายตาไป
ใช่ถามว่าเฮ้ยเนี่ยเธอเลือกรับบทหรือเปล่านะครับวันนี้เจอตัวเธอก็สอบถามสักนิดนึงดีกว่านะครับ เริ่มแสดงละครนะครับเมื่อปี 2542 ครับโดยบทส่วนใหญ่เนี่ยเธอก็ได้รับบทเป็นนางเอกครับมาวันนี้ศรีริต้าเจนเซ่นก็ผ่านผลงานละครมามากกว่า 20 เรื่องก็เลยถูกเมาส์เข้าแล้วนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยเลือกรับบทเด่นๆเท่านั้นซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาเรียบปฏิเสธทันทีครับเพราะว่าอยากจะเนี่ยเธอเนี่ยเองก็บอกว่าอยากจะลองพลิกมาเล่นร้ายเหมือนกันแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ทางช่องเห็นสมควรครับ
ก็ไม่นะคะจริงๆแล้วผู้ใหญ่เป็นคนเลือกให้นะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
เรามี request บทเองอะไรบ้างไหมคะ
ไม่ได้ request เลยไม่กล้า request ก็คือผู้ใหญ่เป็นคนเลือกให้เราค่ะเรื่องนี้แต่ว่าระหว่างที่มีติดต่อมาเนี่ยเราก็ขอแบบทีละเรื่องขอเรื่องนี้จบก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอจบแล้วก็ค่อยเริ่มอีกเรื่องนึงลิต้าแบบจะมีโลกแบบของลิต้าแบบไปทำกิจกรรมไปเที่ยวต่างประเทศนู่นนั่นนี่คือเคยนะคะตอนเด็กๆคือหมายตอนนั้นเรียนมหาลัยแล้วก็รับสองเรื่องจำได้ร้องไห้ขับรถร้องไห้มันเหนื่อยเกินไปคือบางคนอาจจะความสามารถของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่เราความสามารถเอาปีละเรื่องกำลังสวยๆหรือปีละสองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอปีละเรื่องหมด
แต่ขอเป็นทีละเรื่อง
แต่บทนางเอกเลยก็เลยมันมีกระแสเหมือนแบบว่า
ก็ไม่นะคะก็แบบเอ๊ะมีตั้งหลายแบบนะคะก็พยายามเล่นเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยค่ะก็อย่างอย่าลืมฉันก็ไม่ใช่นางเอกนะคะจริงๆอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าก็สามารถสร้างซีนอะไรที่แบบว่าเยอะ
อันนั้นก็อยู่ที่ผู้จัดด้วยอะไรด้วยอะไรผู้กำกับแล้วก็บทด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือริต้ามองว่าเป็นงานนะคะแล้วริต้าก็ไม่ว่าริต้าได้บทอะไรก็อยากจะทำให้ดีที่สุดจริงๆอยากฉีกมากเลยค่ะแต่ยังไม่เคยมีใครติดต่อมาเลยค่ะ รับค่ะจริงๆแล้วคือแบบริต้าพร้อมที่จะรับอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ยึดติดนะคะแต่ยังไม่มีใครติดต่อมาเลยค่ะจริงๆมีเรื่องหนึ่งที่ใกล้เหมือนแบบแอบร้ายๆนิดนึงนะคะก็เรื่องมณีสวาทที่แบบจะมาฆ่าคนตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีนิดนึงเราก็รู้สึกสนุกมากเวลาเราได้เปลี่ยนบทไปเรื่อยๆค่ะอยากเล่นนะคะอยากเล่นค่ะก็จะมีอะไรแบบร้ายๆลึกๆหรืออะไรเก็บกดอะไรโรคจิตเงี้ยเลยจะชอบมากเลยค่ะอยากเล่นมาก
ไหนที่เราอยาก ไม่ติดลุคนางเอก
ส่วนละครนะครับเจ้าบ้านเจ้าเรือนที่ประกบคู่กับติ๊กเจษฎาพรนะครับตอนนี้ก็ถ่ายทำไปได้เกือบครึ่งเรื่องแล้วครับก็หวังนะครับว่าแฟนคลับที่เคยเชียร์คู่เกณฑ์กับเขมจากเรื่องอย่าลืมฉันเนี่ยก็คงจะได้สมหวังฟินกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็รอดูผลงานเธอละกันสำหรับคู่จิ้นนะครับพี่ติ๊กแล้วก็คุณสิริต้านะครับทั้งคู่เลยก็ตอนนี้เล่นออกมาน่ารักมากแฟนคลับนี่โอ้ยจิ้นกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ก็ต้องรอดูนะครับว่าครั้งนี้จะฟินสู้ครั้งที่แล้วได้หรือเปล่า
ใช่แล้วครับ